พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพ ที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวาย ภัตตาหารแด่พระสงฆ์โดยเสด็จพระราชกุศล หลายคณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือคณะพุทธศาสนิกชนที่บริจาค ปัจจัยผ่านบัญชีกองทุนภัตตาหาร ของมจร รวมทั้งได้นำวัตถุดิบเป็นข้าวสารอาหารแห้งมาเข้า โรงครัวมจร รวมทั้งน้ำดื่มมาเข้าโรงครัวมจรในโอกาสต่างๆคณะ ที่สองเป็นคณะของคุณพ่อณรงค์คุณแม่เปรมจิตและ ครอบครัววันนี้คุณพ่อณรงค์คุณแม่เปรมจิต และ ครอบครัวพร้อมด้วยลูกหลาน นำภัตตาหารข้าวหวานมาร่วม สมทบนะเป็นขนมจีบขนมโดนัท ร่วมถวายแด่พระสงฆ์ในโอกาสทำบุญคล้ายวันเกิดของหลาน ริสาน้องเอ็มน้องเกมส์ น้องแอมส์นะวันนี้มีพระสงฆ์มาฉันภัตตาหารไม่ไม่ไม่มากพระสงฆ์ที่เป็นนิสิตของวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติเป็นชาวต่างชาติไปปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานที่แคมป์สนเพชรบูรณ์เกือบสองร้อยรูป นิสิตบางส่วนวันนี้เป็นวันเสาร์ได้รับนิมนต์จากญาติโยมไปฉันภัตตาหารที่บ้าน นะประมาณสองคันรถบัสนะแต่ว่าพระสงฆ์ที่ ขึ้นมาฉันนี้เป็น นิสิตเป็นพระสงฆ์ ที่เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ทั้งหมด พระสงฆ์ได้พร้อมแล้วณขณะนี้นะเดี๋ยว พระสงฆ์จะให้พรเป็นภาษาบาลีรับพรกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและตั้งจิตปรารถนา เพื่อความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขสืบต่อไปพระสงฆ์จะให้พรเป็นภาษาบาลีนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ ติโย
โย วิวัญจันตุสัพพะ
โล
โค วินันสตุมานเตภวันตวัน
ตราย
โย